มา คั้นส้มกันครับ ส้มผักครับ คั้นเองกินเอง ใส่เกลือไปเลยนี่ นี่ แซ่บ ข้าวเหนียวพี่น้อง บ่ต้องห่วงเลย บ่ได้ซีเรียส เกลือคืนครับ ใส่เข้าไป นี่ คั้นเองกินเองเนาะพี่น้อง ผงชูรสใส่จักหน่อย นี่ พอ ส่ำนี้ล่ะ ไป ว่ากันเด้อนี่ คั้นเองเด้อนี่ กินเองดอก <laughs> โอ้ย คั้นแบบเอามันเป็นคามือเลยนะ <laughs> เนี่ย ถืกเกลือเข้าไปมันก็ยุบเด้พี่น้อง แซ่บ คั้นยามมื้อเช้ากินยามมื้อแลงโลด นี่ครับ นี่ เป็นไง สีสันพอได้บ่ คั้นเองกินเองเนาะ เนี่ย ไปเรื่อยๆ ถืกเกลือมันก็อ่อนลงจักหน่อยครับ นี่ สีสันพอได้บ่ นะ ซิมเบิ่งรสชาติจักหน่อยกันนะ มันเป็นจั่งใดรสชาตินี่ พอดีแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว เดี๋ยวเราสิเอาใส่กระปุก นี่ คั้นแล้วครับ หากระปุกมาใส่ซะก่อน ใส่กระปุกแล้ว ยัดลงไปเลย นี่ ปั๊บ นี่ บ่ได้เฮ็ดขายเนาะ เฮ็ดกินเองแหม นี่ ผักขนาด จั๊วะ ไหน เดี๋ยว มา นี่ หลังจากคั่นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เฮาก็สิปิดฝาไว้ นี่ น้อยแขนๆ นี่ จะไหน แซ่บคือเก่าล่ะ ทำเองกินเองเนาะ <laughs>